สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับช่วงรายการของเรื่องของครูค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะผู้ปกครองหลายท่านก็คงจะมีปัญหาเรื่องของการจะทำกิจกรรมอะไรกับเด็กๆ ใช่ไหมคะค่ะสำหรับวันนี้ครูพรก็จะมาแนะนำกิจกรรมดีๆ สัก 5 กิจกรรมให้กับคุณพ่อคุณแม่กระทำร่วมกับลูกๆ กิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมของการเดาะบอลนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีแค่ลูกบอลที่สามารถกระเด้งได้นะคะ ก็ฝึกลูกเดาะบอลนะคะ หรือว่าถ้าในกรณีของลูกเดาะได้แล้วก็แข่งเดาะกันภายในเวลา1 นาทีเดาะได้กี่ครั้งอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ การเดาะบอลเนี่ยมีประโยชน์ยังไงนะคะ การเดาะบอลเนี่ยก็จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่ค่ะ คือการใช้กล้ามเนื้อมือ แล้วก็กล้ามเนื้อขา และกล้ามเนื้อทั้งหมดในการทรงตัว แล้วก็ควบคุมลูกบอลให้อยู่ในจังหวะที่เราต้องการนะคะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์และนอกจากนี้ก็ยังสามารถช่วยควบคุมเรื่องของสมาธิได้ด้วยนะคะค่ะ กิจกรรมที่2นะคะก็จะเป็นการโยนบอลเล็กสลับกันไปมานะคะ ก็คือคุณลูกโยนให้คุณพ่อ คุณพ่อโยนกลับมาให้คุณลูกนะคะ เป็นจังหวะ เดี๋ยวครูพรแนะนำคลิปให้ในตอนหลังนะคะค่ะ กิจกรรมของการโยนบอลเล็กสลับกันไปมาเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก คือการใช้มือใช้ตาประสานงานกันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องเน้นของเรื่องของการมีสติสมาธิที่ใช้ตาในการจับจ้องลูกบอลแล้วก็การกะระยะที่แม่นยำค่ะ กิจกรรมที่3นะคะเบื่อๆแล้วก็ชวนลูกๆไปปลูกต้นอ่อนทานตะวันค่ะ อันนี้ก็จะทำให้ได้ต้นอ่อนทานตะวันที่ปลอดสารพิษนะคะ รับประทานกันในช่วงหยุดยาวช่วงนี้นะคะค่ะ กิจกรรมที่4นะคะ กิจกรรมเรื่องของการปะติดภาพ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมศิลปะง่ายๆนะคะสำหรับเด็กๆ ก็คือฉีกกระดาษปะติดเป็นการสอนเรื่องของรูปทรงก็ได้ เช่นเอาสีแดงไปปะในรูปทรงวงกลมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เป็นการเรียนรู้โดยการนำวิชาศิลปะเข้ามาบูรณาการได้นะคะ เป็นการสอนเรื่องวงกลม สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม เป็นรูปทรงแล้วก็เรื่องสีได้ด้วยนะคะค่ะกิจกรรมที่ 5 เป็นกิจกรรมของงานศิลปะสำหรับเด็กที่สามารถที่จะวาดรูปได้แล้ว หรือว่ากำลังเริ่มหัดวาดรูปนะคะ วาดรูประบายสีเป็นงานศิลปะที่เด็กๆชอบมากนะคะค่ะ ทั้งหมด 5 กิจกรรมที่ครูพรแนะนำไปนะคะ เราจะแนบลิงก์ไว้ใน description ด้านล่างของคลิปนะคะ เปิดดูได้เลย หรือถ้าต้องการรู้ว่ามีกิจกรรมอื่นๆ อีกหลากหลายมากมาย ก็เปิดไปดูที่ DE Channel ได้เลยนะคะค่ะ วันนี้ครูพรขอแนะนำกิจกรรมดีๆสำหรับหยุดอยู่บ้านทำกิจกรรมร่วมกัน สร้างความรักความอบอุ่นให้กับครอบครัวนะคะค่ะ ใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์กับชีวิตครอบครัวนะคะสำหรับวันนี้ครูพรต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ